เฮ้หวัดดีหวัดดีว้ายชอบเลยค่ะของโปรดทุกคนเราเจอเพื่อนในเกมเต็มเลยอะเพื่อนๆวันนี้ปอจะมารับบทเป็นนักพัฒนาเมืองในเกม Heartopia อู้หู คือปอก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่ชอบเล่นเกมแนวสร้างบ้านพัฒนาเมืองนะคะบอกเลยว่าขอให้บอกนะจ๊ะต้องขอเกริ่นก่อนว่าเกม Heartopia เนี่ยคือเกมที่จะทำให้เรานะคะสามารถสร้างเมืองในแบบที่เราต้องการได้นะคะและบอกเลยว่าภายในเมืองเนี่ยจะเต็มไปด้วยความน่ารักฟุ้งฟิ้งนะคะพร้อมกับบรรยากาศที่เต็มไปด้วยสีสันและมีชีวิตชีวา เอาละถ้าพร้อมแล้วก็เรามา Let's Heartopia เลยวู้ฮู้ <gasps> มี cutscene ด้วยเหรอ อุ้ย น่ารักเกิน น้องดาวสวัสดีจ้า จะพาพี่ไปไหนจ๊ะ อุ้ยอู้ ภาพเกมน่ารักมากทุกคน นี่เขาพาเราลอยขึ้นฟ้านะคะ แล้วก็ไปเจอกับเกาะเกาะหนึ่งค่ะ หรือว่าเกาะนั้นคือเกาะที่เราจะต้องอยู่ ปอว่านะชัวร์ป้าบ อุ้ยน่ารักเกินตัวละครคือแบบ ฟุ้งฟิงมากตะมุตะมินะคะ ว้าว น่ารักมาก อุ้ย โอ้ ภาพเกมสวยจริงทุกคน อุ้ย นี่เป็นไงล่ะ โอ้ โหทุกคนอลังการมากเลยอะ cutscene อะขนปอลุกเลยอะคือสวยจริงอะ ทำดีมากนะคะ นี่ จะไปไหนหรอน้องดาว อ๋อ อุ้ยขอบคุณที่คุณมาที่นี่อันนี้นะคะคือเราก็สามารถนะคะเลือกคำตอบได้ค่ะว่าเราจะตอบเขาว่าอะไรดีนะเอาเป็นว่าคุณเป็นใครหรอ ฉันเป็นแค่ดวงดาวเล็กๆที่ไม่สำคัญหรอกส่วนเธอน่ะสำคัญกว่าอุ้ยเดี๋ยวปอจะมาตอบว่าฉันสวยสมบูรณ์แบบนี่ น่าสนใจนะแต่บุคลิกของคุณจะเหมือนกับหน้าไหมอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยทุกคนน่ะบอกฉันว่าฉันน่ะเป็นคนที่ร่าเริงสุดๆ ปิ๊ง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  ว้าย น่ารักมากทุกคน และนี่คือตัวละครของดิฉันนะคะซึ่งตอนนี้เราอยู่ในหมวดหมู่นะคะสร้างตัวละครนะคะคือจะบอกว่าก็จะมีสีผิวนะคะให้เลือกตามนี้เลยนะแล้วก็มีทรงผมให้เลือกด้วยค่ะโอ้โหแต่ว่าถ้าใครที่ขี้เกียจนะคะก็สามารถกดสุ่มได้ที่ลูกเต๋านะนี่เห็นไหมอันนี้คือเป็น การสุ่มแต่งตัวนะคะเดี๋ยวปอจะมาใช้เป็นผิวประมาณเบอร์2นะคะแล้วก็ทรงผมล่ะอุ้ยมีแต่ทรงผมน่ารักทั้งนั้นเลยอะก็จะมีทรงผมของผู้ชายด้วยนะครับอุ้ยผมยาวเหรออุ้ย ทรงนี้อย่างน่ารักเลยอะทุกคนปอชอบทรงนี้ค่ะเอาล่ะแล้วก็เราสามารถนะคะเปลี่ยนสีผมได้ค่ะปอขอเป็นสาวผมทองดีกว่านะต่อมานะคะคือดวงตาอุ้ยอันนี้คือแบบว่าตาเบลมากเลยนะแต่ว่าอยากได้อันที่แบบว่ามีขนตาเนาะก็คืออันนี้เลยค่ะแล้วก็สีของขนตาก็คือปรับได้เหมือนกันนะคะเนี่ยโอ้โหเลิศเกินทุกคนทำไมเกมถึงได้น่ารักขนาดนี้เนี่ยตอนนี้คือแบบว่าปอนน่ะเลือกไม่ถูกเลยนะคะแล้วก็เราสามารถนะคะเลือกสีดวงตาได้ด้วยอะปอขอเลือกเป็นตาอันนี้ก็แล้วกันนะคือแบบน่ารักมากทุกคนตาแป๋วเวอร์ต่อมาค่ะคือการปัดแก้มนะคือเราอะจะให้น้องเนี่ยปัดแก้มก็ได้หรือว่าจะเป็นสาวที่มีกระที่หน้าและนี่คือเด็กที่นอนดึกนะคะขอบตาก็เลยดำอย่างนี้ใช่ไหมล่ะเอ้ยแต่ปอขอใช้เป็นอันนี้ก็แล้วกันนะคะเราจะมาเลือกสีแก้มกันนะทุกคนโอ้โหคือแบบว่าสีแก้มอะมีแต่อันน่ารักน่ารักนะอุ้ยต่อมาค่ะคือเสื้อผ้านี่แหละนี่แหละเราว่านะเราใส่ฮู้ดดีไหมอะเราขอเลือกเป็นลุคนี้เลย ลุย ยืนยันค่ะ กำลังเข้าสู่ หมู่บ้านใหม่ จริงปะ วิ วิ ตื่นเต้นอะทุกคนตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นเลื่อนหน้าจอฝั่งขวาเพื่อหันมุมกล้องโอ้ทุกคนบังคับเกมง่ายมากเลยอะวันนี้เดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะมาสำรวจโลกของ Heartopia นะคะในช่วง closed beta เนาะไหนอะอู้อันนี้คือเป็นบ้านของปอนะคะเป็นบ้านหลังเริ่มต้นเลยนะน่ารักมากๆเลยค่ะทุกคนนี่ค่ะเดี๋ยวปอจะพาทุกคนนะคะเข้ามาในบ้าน นี่คือเป็นบ้านของฉันเหรอเนี่ยบ้านหลังแรกของฉันด้านซ้ายมือของปอนะคะก็จะมี quest นะคะบอกอยู่นะเขาเนี่ยต้องการให้เรานะคะไปหาบ๊อบค่ะบ๊อบ หวัดดีบ๊อบ โอ้โห อันนี้คือเราแบบว่ายืนใกล้หน้าบ๊อบมากๆเลยนะคะเขาถามว่าอยากจะซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่หรอ มาหาถูกคนแล้วล่ะ อ๋อ ยินดีด้วย ตอนนี้คุณมีบ้านเป็นของตัวเองแล้ว นี่เปิดฟังก์ชันคู่มือสร้างนะคะทุกคน ไหนดูซิเขาบอกว่าในบ้านเนี่ยมีกล่องรอเราอยู่นะคะ เปิดกล่องกระดาษค่ะ เฮ้ย เราได้ไม้มา4อันนะคะ แปลว่าเกม Heartopia เนี่ย เราสามารถ craft ของได้ด้วยนี่นะ และกล่องต่อมานะคะคือโต๊ะ craft ค่ะ นี่ไง นี่เลยค่ะทุกคนวางเลย เรียบร้อย เขาบอกว่าให้เราเนี่ยใช้โต๊ะ craft นะคะ เพื่อทำเตียงเดี่ยววู้ เฮ้ย เอาดิเพื่อน นี่ไง เตียงเดี่ยวไม้ต่อนะคะ อุ้ยคือแบบว่าน่ารักมากเลยอะ เอาล่ะ เริ่มสร้างอุ้ย อุ้ยดูดิ และก็เหมือนว่าเราเนี่ยจะได้เตียงมาแล้วค่ะ นี่ไง อุ้ย เฮ้ย เราจะวางเตียงไว้ตรงนี้เลยนะ วางเลย เรียบร้อย อุ้ยเขามีคลิปสอนเรานะคะ วางเฟอร์นิเจอร์ด้วย ดีมากเลยล่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะ มาเดินชมรอบๆกันนะ โอ้โห บรรยากาศในเกมนะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆเลยอ่ะ อุ้ยหวัดดี เราเจอเพื่อนบ้านเหรอ นี่เขาเป็นนักข่าวแฟชั่นนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ มีบ้านของคนอื่นอยู่ด้วยอ่ะ ใครอ่ะ หรือว่าเขาจะเป็นผู้เล่นคนอื่นเหรอ จริงปะ เฮ้ยบอกว่าใช่อ่ะ เฮ้ยหวัดดีเพื่อน นี่เราเป็นผู้เล่นใหม่เหมือนกันนะ ไฮไฮเฮ้ยหวัดดีหวัดดี เฮ้เฮ้เฮ้ นี่อันนี้ก็เป็นของคนอื่นนะคะ โอ้โหบ้านสวยมากเลยค่ะ แต่ว่าเราเนี่ยไม่กล้าเข้าไปนะคะอุ้ย เหมือนเขากำลังทำอาหารกินหรอ เดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะ เดินสำรวจเมืองนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ เดินเล่นอย่างเพลินน่ะ มีอะไรบ้างเนี่ย สวยมากๆเลยครับ เดี๋ยวนะ อันนี้นะคะเป็นร้านค้าหรอ คือเราเข้ามาซื้อของได้หรอ ใช่แล้วค่ะ อันนี้เป็นร้านค้านะคะทุกคน แล้วก็ตรงนั้นนะคะ เหมือนว่าจะเป็นร้านที่เกี่ยวกับน้องแมวน้องหมาหรือเปล่าอ่ะ ว้าย อุ้ยน่ารักอ่ะ สวัสดีครับ เจ้าหญิงน้อย เจ้าหญิงน้อย อยู่ไหนอาเฮมสวัสดี มีธุระอะไรหรือเปล่าคะ ไม่มีค่ะ อุ๊ย น่ารักมากเลยอะร้านนี้เป็นร้านเสื้อผ้า ว้าย ชอบเลยค่ะของโปรดอุ๊ยหวัดดีค่ะทุกคน เหมือนเราจะเจอเพื่อนอีกแล้วนะคะ ก็คือร้านนี้นะคะจะมี2ชั้นนะคะ นี่ก็ขึ้นมาเดินเล่นได้เลยนะคะ คือเป็นเมืองที่แบบว่ากว้างมากๆเลยนะคะ เดินเล่นได้อย่างเพลินๆเลยจ้า นี่นะคะ อุ๊ยหวัดดีเพื่อน เหมือนเราจะเจอเพื่อนอีกแล้วค่ะ เฮ้ย คือเขาบอกว่าทำท่าทักทายปอด้วยอะสวัสดีเพื่อน ทุกคนเราเจอเพื่อนอีกแล้วค่ะ อุ๊ย นี่เธอจะขี่รถไปไหนหรอจ๊ะ ทุกคนคือแบบว่าคนเล่นเยอะมากเลย เดี๋ยวปอจะมาสร้างพรมนะคะ เริ่มเลย อู้ เอาออกมาวางได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาใช้พรมเนี่ยตรงนี้ดีกว่านะ วางเลย เรียบร้อย แล้วก็เอากระถางต้นไม้นะคะออกมาค่ะ เราเอามาไว้ตรงไหนดีนะ นี่ เรียบร้อยค่ะ ได้ฟังก์ชันมาใหม่แล้วค่ะทุกคน คือเหมือนว่าเราเนี่ยจะต้องค่อยๆเล่นไปนะคะ เพื่อปลดล็อกฟังก์ชันใหม่ๆนะเขาคือเพื่อนคนแรกของเรานะคะ และนี่ก็จะเป็นหน้าต่างของมิตรภาพนะคะ เราสามารถนะคะ แปะมือ จับมือ แล้วก็แชทด้วยกันนะ แล้วก็ไปหาเพื่อนได้ด้วยอ่ะทุกคน จะบอกว่าเขาเนี่ยมีเลเวลนะคะ ระหว่างความสัมพันธ์กับเพื่อนได้ด้วยนะ จะมีถึงเลเวล 10 เลยค่ะ คือแปลว่าเราสามารถพัฒนาความสัมพันธ์กับเพื่อนได้ด้วยนะคะเพื่อนๆอุ้ยอ๋อปอเข้าใจแล้วค่ะ คือเราเนี่ยจะต้องเล่นไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อปลดล็อกนะ มีตกปลา มีทำสวนนะคะ จับแมลงแล้วก็เป็นนักสำรวจด้วยนะคะทุกคน สวัสดีโรชิ คือเขามาหาปอที่บ้านทุกคน ว้าย คือเราเผลอไปจับมือเขา ซึ่งเขาเป็นใครก็บอลู ทุกคนเราเจอเพื่อนในเกมเต็มเลยอะ ตกปลา ตอนนี้เราได้รับงานอดิเรกนะคะ คือตกปลาแล้ว จริงปะ กดตัว M นะคะ เพื่อดูแผนที่ของเมืองได้ โอ้ยดูสิ ก็จะมีตำแหน่งของคนอื่นน่ะบอกอยู่ด้วยนะ โห เจ๋งมากเลยอะ เอาล่ะ เราเจอบ่อตกปลาแล้วค่ะ มาม่ามาม่ามานี่แล้ว มากินเบ็ดฉันหน่อย ต้องกด F ค้างนะ มา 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 ได้แล้วโอ้โห และนี่นะคะคืองานอดิเรกทั้งหมดนะคะที่กำลังรอเราเนี่ยปลดล็อกอยู่นะคะตอนนี้ปอเนี่ยยังทำได้แค่ตกปลานะคะทำอาหารก็ได้ทำสวนดูนกจับแมลงเลี้ยงแมวเลี้ยงหมาโอ้โห ก็แปลว่าเราเนี่ยจะต้องค่อยๆเล่นไปนะคะเพื่อปลดล็อกอดิเรกต่างๆนะคะเฮ้ยน่ารักมากเลยอะ นี่กำลังปลูกมะเขือเทศในบ้านนะคะทุกคนเขาเรียกว่าปลูกในที่ร่มจ้า นี่กำลังหว่านเมล็ดนะ ก็คือมันจะมีเวลานะคะบอกอยู่ว่าเฮ้ยเนี่ยอีกกี่นาทีนะคะกว่าที่มะเขือเทศจะโตนะเสร็จแล้วอย่าลืมนะคะว่าเราจะต้องมารดน้ำผักด้วยนะเดี๋ยวผักไม่โตเด้อหูยคือแบบว่าเกมน่ารักมากทุกคนเวลาที่ปอทำกิจกรรมอยู่นะคะไม่มีพลังงานกดดันเลยดีมากเล่นชิวๆได้เรื่อยๆเลยอะทุกคน แล้วปอก็เล่นมาสักพักแล้วนะคะก็มีหลายฟังก์ชันที่ถูกปลดล็อกแล้วนะคะแล้วปอก็ชอบฟังก์ชันเปลี่ยนชุดมากเลยค่ะดูนี่ ก็คือเราสามารถเข้ามาเปลี่ยนเสื้อผ้าได้เลยนะคะทุกคนคือแบบว่าเลิศที่สุดนะจ๊ะแล้วตอนนี้เราก็ต้องรอให้มะเขือเทศนะคะโตก่อนนะและก็แน่นอนว่าเราสามารถนะคะทาสีบ้านตกแต่งบ้านได้ติดไฟได้แล้วก็แบบทำทุกอย่างเลยทุกคนคือแบบว่าอิสระมากๆเลยอะจริงๆนะดูสิ เฮ้ย มีเสียงเพลงด้วย ว้าย โอ้ยน่ารักมากเอาล่ะตอนนี้ขอมาหาร้านเสื้อผ้าก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะมาซื้อเสื้อผ้ากันที่ร้านนี้เนาะนี่ฉันมีเงินเยอะอยู่นะเนี่ยจริงๆแล้วปออยากได้ชุดนี้ค่ะ 6,300 นะซื้อเลยและก็ยังมีชุดประจำวันนะคะกว่า 1,000 ชุดเลย คือแบบว่าเสื้อผ้าเยอะมากๆเลยนะคะทุกคน Heartopia ไม่ใช่แค่เกมนะคะแต่ว่ามันคือบ้านหลังหนึ่งของเราเลยนะคะโอ้ ตอนนี้มะเขือเทศนะคะก็โตแล้วค่ะเก็บเลยนี่วู้เราได้มะเขือเทศมาแล้วมา ปรึม ปรึม ครบแล้วจากนั้นนะคะก็เอามะเขือเทศนะคะไปขายเหรอ ฮะจริงดิเราเอามะเขือเทศมาขายน่ะรับไหมอ๋อก็คือสามารถขายได้หมดเลยนะคะเพื่อหาเงินนะคะทุกคนหุยเก๋มากเลยอะเอาขายต่อขายต่อเอาล่ะ เฮ้ยเราได้เงินมาเพิ่มอีก 1,000 แล้วค่ะทุกคน อุ้ย เปิดฟังก์ชันขับขี่พาหนะ <gasps> อย่าบอกนะว่าตอนนี้เราสามารถขี่รถได้เลยเอวเอวเอวโอ้โห อันนี้เขาก็มีรถเริ่มต้นให้เรานะคะทุกคนก็ซื้อไปเลยค่ะ0 บาทนะคะขอบคุณนะเพื่อนอุ้ย สุดยอดไปเลยค่ะ เขาให้เราเอา รถออกมาขี่แล้วโอ้โห อุ้ยน่ารักอ่ะ โคตรเท่เลยอ่ะก็คือเราเนี่ยไม่ต้องเหนื่อยวิ่งแล้วนะสามารถขี่รถนะคะเพื่อขับเข้าไปในเมืองได้เลยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อุ้ยน่ารักอ่ะ อุ้ย คือเขามาช่วยปอรดน้ำต้นไม้ อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะขอบคุณนะครับ เฮ้ยอะไรเหรอ เฮ้ย ขอบคุณจ้า ขอบคุณคือเขาให้อาหารปอกินด้วยอ่ะ ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครนะคะแต่ว่าเขาเป็นเพื่อนในเกมที่ดีมากๆเลยนะทุกคนวันนี้นะบอกเลยว่าปอเนี่ยอัดคลิปนี้ไปนะคะหลายชั่วโมงเลยนะเพราะว่าเล่นเพลินนะมีทั้งแบบว่าสร้างบ้านตกแต่งบ้านทำอาหารตกปลาปลูกผักแถมยังมีน้องสัตว์เลี้ยงนะคะให้เราเลี้ยงด้วยแหละทุกคนแล้วก็มี quest นะคะมีภารกิจอื่นๆอีกมากมายคือแบบเยอะมากๆเป็นเกมที่น่ารักมากๆเลยนะคะคือแบบเล่นแล้วเพลินมากๆเลยอะ Heartopia เป็นเกม slow life นะคะที่เราเนี่ยสามารถใช้ชีวิตได้ในแบบที่เราต้องการเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะสามารถโหลดเกมนะคะมาเล่นได้ในช่วง closed beta นะคะตั้งแต่วันที่ 5 จนถึงวันที่ 19 พฤศจิกายนเลยนะจ๊ะเล่นได้ทั้งใน iOS Android แล้วก็ PC Raider แล้วก็เขามีของรางวัลนะคะสำหรับลงทะเบียนล่วงหน้าให้มากมายเลยนะคะมีทั้งบัตรผ่านงานคิตตันแสงจันทร์เหรียญทองดาวสมหวังมาเล่น closed beta และลงทะเบียนล่วงหน้ากันเยอะๆนะคะปออยากให้ทุกคนมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ในโลกของ Heartopia ไปด้วยกันนะคะ Let Heartopia อู้หู เล่นเถอะควรเล่นน่ะภาพสวยมาก เป็นเกมที่แบบ จริงๆสักครั้งในชีวิตอะ โหลดเถอะ
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน